ทีนี้ตายอยู่ตายตึงก็เรียกแกว่าตองเออลูกเออช่วยแต่งเพลงให้พ่อเฒ่าเพลง ที่เพลงนี้เพลงพี่นะใจเพลงคนกูเออชื่อเพลงไรรักเทเปเจ้าเปลียว โอ้นั่นเพลงพี่เดี๋ยวความเพลงพี่เดี๋ยวดนตรีเล่นไม่ต้องโปรดนะโตนะเออเพลงเพลงนี้เพลงพี่นะเออสุดๆเล่นพี่พี่อยู่นั่นเลยนะ เพลงรักเทเปเจ้าปลิวแต่งให้พ่อเฒ่าลงเออเออข้อดนตรีที่ดอกความรักเทเพเจ้าปลิวครับตบมือสักทีลูกๆล้านล้านนองนองกับก็ประคุณมาก เพราะไม่เพราะนี่คือนั่งลุงลูกเออล่าเด้อเออนั่งลุงรองไอ้กว้างไม่ใจนักร้องอาชีพลูกเออเอออย่าไปตามนักร้องอาชีพน้องอีไกลไกลนุก็สร้างมาเป็นนักร้องเราก็สร้างมาเป็นนั่งลุงนะเออเออไปทองครับพี่แก้วพี่ทองพวกเราไปบ้านน้องเดือดกันดีกว่าในเมื่อผมไปบอกลาเธอตรงนั้นแล้วเราค่อยไปสู่บ้านเมือง น้องคิดกลับบ้านเมืองมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหม้อเมโรคอยนะเอาไปตามมาทางนี้เออตั้งใจบูเราเดินทางเปียกอยู่บ้านไม่ต้องไป เอออยู่บ้านก็อยู่เละกูต่อเจ้าทำบุญเดือนสิบแล้ว มึงกลางกูช่องรอยไอ้ต่อได้ต้อง ตวงเลวแล้วนะกลางตังช่องรอยตวงเลวแล้วเออแล้วตังกูไม่ตวงเลวได้ต่อเด้อ แล้วแกมึงตวงมึงเคยได้มั้งไหมก็ไม่ได้อะเนี่ยเออโรไม่ได้เลยตวงตับปี้เด้อ ฮะ ตวงแกตายโอ้งเบยกลางตังช่องรอยสามปีตวงเลว ชาติรำคาญเออมาตวงต่อหน้าก้นแก้ว รอยยืมตังช่องรอย เอาไว้เปียกรำคาญตวงนี้ตายอย่างรอยนี้เอาดิอืมเอาเอาไปรอยหนึ่งก่อนเออ ตึงรอยน้อยต่อเด้อ รอยหรอก มึงกลางกูชอบรอยแต่ตึงนั้นมึงไอ้รอยตึงมึงกลางอยู่รอยอย่างเดียวตึงรอยนู้นมึงไอ้กูต่อเด้อเอา เดี๋ยวกูช่วยมึงเออไม่เลยกูยืมชอบรอยเลยมึงได้ไอ้รอยหนึ่งหรอ ตึงอันมึงกลางกูอยู่รอยหนึ่งโอ้ไอ้รอยกู กูช่วยมึงเปียกเออไอ้แก้วมันกลางกูอยู่รอยหนึ่งรอยอันมาแก่แก้วกันเร็วกัน ว่าเปรี้ยแก้วไอ้ต่อได้รอยนู้โอ้แม่มึงเก กูยืนบายบายกลางตังเพื่อนนะกันเร็วนะ แต่กูช่วยไม่ต่อมึงอยากกล้าดุนแรงเออ เออเออไปอยู่บ้านเปียกมึงไม่ต้องไปเออองค์ใจนุกเกไปหาน้องเดือนเพราะว่ารักได้เสียกันไปได้เมียบ้านนอกเที่ยวไหวกลับสู่บ้านเมืองเออไม่รู้กลับจริงไหมวันวันคืนคืนรัวได้แต่เมาเออเออเพราะแค่นั้นไปมึงอยู่บ้านนะเปียกเอออยู่บ้านเออเปียกบอกน้องๆทุกคนในที่มาหลวงก็ขอบพระคุณตั้งปีตั้งปีเออตั้งแต่น้องตักน้องมันน้องอ้อยน้องจ้านน้องจีนน้องเดชเออเออน้องเอกน้องโอเออแล้วก็บอกว่าขอบพระคุณน้องก้อยทุกทุกคนนะที่มาจากปีนะบอกว่าเออจักเดียวเปียก ข้าวผัดสามสิบบ่ ถึงลิโพเหลาไหมลิโพกันเพราะว่าลิโพไม่ได้กินที่เอ็มลอยกินไม่ได้ใจสั้น เปียก ถึงสามเปสักช่องนัดกันไหม เฮ้ย มีเด็กๆก็เพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งรู้นั่นเดี๋ยวไม่ได้ร้องเพลงนี้ไม่รู้จำเนื้อได้ไหมบอกว่าพอลุงเอียดจะร้องเพลงโคดีควายให้ฟังสักทีเดี๋ยวจักเดียวต้องเดินทางนะลูกนะเออร้องได้ไม่ได้เตื้อเกวดเกวนน้องๆก็จัดให้เดี๋ยวเดินทางไปกับขวาใจเออเออโคดีควายเพลงนี้น้องนักดนตรีพร้อมไหม ตายแล้ว เฮ้ยแม่เอ้ยมาร้องเพลงเด็กเฮ้ยตายแล้ว แก้ว รักนักหน้ากูกับมึงไม่นึกเลย เว้ยมาตายกันในนี้ กูขนาดว่าได้โอยลำกูโตตานกินแต่น้ำน้ำเยื่อไหวมึง ตายแล้ว ตายนานแล้วยัง เพิ่งตายสองนาที อย่าร้องไห้ เกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ คนเราเปรียบเสมือนลูกละมุด สุกก็หล่น ไม่สุกก็หล่น เด็กหญิงกับหนูยางก็ยังหล่น ขนาดตายแล้วเคยยังอุ่นอยู่เลย เฮ้ย ป่าชอบไปตั้งไว้ข้างเวทีคนแมวไอ้เปื่อนกู เลกิดหลอกต่างกันเลกิด ใหญ่ว่าโอ้ยดิ อย่าดีแม่งโอ้ข้า นักเรียนยิ่งบ้านเรา วันก่อนก็ว่า นักเรียนยิ่งบ้านเราเมื่อวันก่อนก็ว่าคนไม่ยอมสีแล้วแต่งนี้ ไอ้ร้อยกันละเวอ เครุ่นนี้ยังอุบาทไม่เก่าเลย อืม คนเราการเล่นไรต้องพูดในเรื่องสร้างสรรค์ให้เด็กๆเขาได้ควังได้สาระ แต่นี่มาไม่ปากเล่นแต่เรื่องสกปรก เอ้ย รำคาญเด็กไอ้เปรตเนี่ยกู อ่าได้ลูกเดือนค่ะแม่จ๋าวันนี้ตื้อว่าแม่นี่พูดแล้วกันเด็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์บอกเลยว่าคนเราต้องช่วยนอกช่วยหน่อย งานนักงานเบาก็บอกว่าทำการทำงานนี่งานนักไม่กล้าคนก็ว่าพอขานอนซี่ผู้ดีนอนออกอย่าจกนอนติบคร่อง ลูกขยันมันเพียรทำงานมาโดยตลอดพ่อตายจากไปเหลือแต่แม่แม่ก็ภาคภูมิใจแกมึงเป็นคนสู้งานเออ ก็บอกว่าพอขานอนซี่ผู้ดีนอนออกอย่าจกนอนทิพร่องอย่าจกนอนจนพยาธิว่ายกขึ้นเวอร์หิวข้าวเหลวเด้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวอย่างพอกานะ และถึงที่นี้การทำมาหากินนี่เวลาแก่ดูมันจะสบายแต่ว่าถ้าเราบายวันนี้เวลาแก่เราจะลำบาก ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กูอับอายค่ายหน้าไม่กล้าไปหนังกินมากเรือนไกลเพราะว่าควาชายตดทยันมาอยู่ครอบครัวของเราทำมึงเสียหายไม่ไกลลูก แม่ไม่ต้องมาแม่ บอกเลยว่าเราเป็นผู้ยิ่งตกรักนวดสวัสตัวที่นี่วัฒนธรรมประเพณีเออมาชิงทุกก้อนน้ำซึ่งเราเป็นผู้ยิ่งมึงต้องคิดเสียกันไม่ใจดอกไม้ริมทางนะ เขาจากไปก็บอกว่าองค์ชายจะกลับมาหนูคอยคอยก็ไม่กลับเลยลูกจะทำยังไงเออถึงอยู่ปลื้อกินปลื้อนี่บ่เรานี่กูเอาหน้าไปไหว้วานแล้วมึงโดเดียกัน แล้วมาพบแต่เรื่องอุบาทตั้งเปรแกไล่มากองอยู่ครอบครัวนี้หน่วยตรองเปรตนัวไม่แก่ทำไรว้าวแต่หม้อข้าววันวัน อย่าแรงว่าจน กูประมาทแต่จตุเก่งจนเกรุ่นนี้ไอ้ว่ากูว่าจตุคามจนนั้นอยู่บ้านเล่นแต่จตุเก่ง จึงแกรุ่นตื่นเลยได้จ้อทุกวัน คนลมต้องวักรวยต่างรัฐมั่งและตำมันยุคนี้เศรษฐกิจมันมั่วเออรวยต่างรัฐแล้วนะ ถึงนักอกนักใจเอ้ยกูลำบากเก่งกว่าป้าไม่รวยพึ่งป้าใช่เลย เออคนเราบอกเลยว่าต้องทำงานงานนักไม่กล้าคนเนี่ยกูต่างบ้านใบเพราะไรเพราะกูขยันทำไรแก่บ้านมีส่วนยางสิบไร่ส่วนงอสิบไร่ส่วนไม้เปล่าสิบไร่ส่วนลงกองสิบไร่ เกือบร้อยไร่รวมอยู่ในสิบไร่อันปีน กูไม่แก่กูเป็นตุกไรแล้วกูนุกไปหน้าแล้วอืม ยางเจ้าเป็ดสิบเป็นอยู่ได้โอ้เจ้าเป็ดสิบเป็นสิบห้าตนนี่ ออกร้อยเก็บลำก็ชวนเพื่อนกันเนี่ย เฮ้ย ก็กูตนเดียวเจ็ดเป็น น้ำยางออกไม่เหลือได้ไม่ดันเจ็ดเป็น กูดไม่ออกกูใกล้ตนจะเลียว รำการกลานมัวสมบัติเมียเออตัดยางตั้งแต่ได้อยู่มันเก็บชาติเราไม่ใจได้ตื้อ เมียพี่เลยกากลับก็ใจสักโรยเกิดพอต้องเครียดโครงการมาโดบอตอ วันนี้ในเป้าเรามีสามสิบบาทตู้ปืนปีปลายไม่ไหววางใจ ทำไมรวยผิดปกติ ถึงอยู่ยากพี่น้องจริงไม่แก่ไว้นินทาเมีย เออพวกไปไหนเมียเปิดก็ตั้งจุกเป้าให้ก็เราพี่อะไรแล้ว วาดเปลียงเปลียงเกี่ยวกลางคำกลางคืนถ้ากูไม่กลับเหลียวไม่รับพุทธหนังขาว กล่าวด่ามึงกล่าวตามหน้าขา พอกูจอดรถขึ้นเรือนเรือไหมไอ้ตีเต่าได้แล้วอ่ะ อีปี